สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมช่องติ๊กสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ Official นะครับผมพี่น้องครับ วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ มาที่บ้านพักตากอากาศของพ่อยาวเพชรบ้านแพงนะครับ มากับคุณอ๊อฟครับผม
ครับท่านผู้ชมครับผมเป็นลูกชายของคุณยาวลูกหยีครับท่านผู้ชมครับผมชื่อ
ยาวเพชรบ้านแพงครับ
ยาวเพชรบ้านแพงครับท่านผู้ชมครับผมอ๊อฟลูกยาว ครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราอยู่ที่มินิมาร์ทเรามาแวะซื้อของก่อนที่จะเข้าไปบ้านของคุณพ่อยาวเพชรบ้านแพงนะเรามาติดตามชมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าบ้านของพ่อยาวเพชรบ้านแพงนั้นจะเป็นยังไงก็ติดตามชมนะครับ
วันนี้เราไม่ได้มาแค่3คนนะฮะเรายังมีอีกหนึ่งตัวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โลนซ่าครับผม
พ่อยาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไหนครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเรากำลังจะเข้าไปที่ บ้านพัก ต่างอากาศ
ตาก
ตาก
ไม่ใช่ต่าง
ไม่ใช่ตาก
ต่างพ่อมึงต่าง
<laughs> ตากอากาศครับตากก็คือตากก็คือตากแห้งนะ
อ๋อเป็นบ้านของ
พ่อยาว
ครับ
นะครับ
ยาวเพชรบ้านแพง
บ้านหลังนี้ซื้อมากี่ปีแล้วครับพ่อ
ซื้อมา7.3 ล้านเมื่อ15 ปีที่แล้ว
7.3 ล้านเมื่อ15 ปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับ
ใช่
ตอนนี้ผ่อนธนาคารหมดเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผ่อนไป15 ปี
ครับ
ตอนนี้เหลือ7.3 ล้านเหมือนเดิม
อ้าวทำไมเหลือ7.3 ล้านเหมือนเดิม
ผ่อนดอกไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้สองห้องนี้ก็ใช่นะครับ
ไหนครับ
สองห้องนี้นี่มีคน
อันนี้คืออะไรครับ
บ้านที่นี่สองห้องเนี่ย มีคนเช่าอยู่เห็นไหมครับ
อ๋อซื้อสองช่องนี้ด้วยเหรอครับ
สองห้องนี้ด้วยอันนี้ซื้อ
ซื้อไว้
2.5 ล้านนะครับสองห้องนี้เราไปดูเลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว
2.5 ล้าน นี่เป็นบ้านนะเป็นหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ของเนี่ย เดี๋ยวพี่ออฟพาไป
อ๋อเป็นหมู่บ้านนะฮะอ๋อ
นี่ สดชื่นไหม
สดชื่นครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับติดทะเลด้วยนะครับ
ครับ เป็นบ้านพักผ่อนใช่
ถ้าบอสโจมีโอกาสจะมานะฮะบอสโจต้องมาสักวันนะฮะ
ข้างหลังนี่จะเป็นทะเล ครับผม
โอ้ย
ขอบคุณคุณติ๊กนะครับ
นี่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมครับสักครู่หนึ่งครับ ครับขณะนี้นะครับเราเดินทางมาถึงบ้านพักของพ่อยาวแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่มานานหรือยังครับ
หญ้าท่วมเลยน้องจ๊ะ
โอ้โหเด้โอ้โห นี่นะฮะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับพี่น้องครับนี่ ไม่มีใครอยู่เลย นะครับ
โอ้โหไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่มีงูเหลือมไหมครับเนี่ย
ต้นมะละกอ
มีงูเหลือมไหมครับ
โอ้ไม่มีครับ
โอ้ นี่นะครับนี่เดี๋ยวสักครู่จะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านบ้านหลังนี้ซื้อมา7
ข้าวสาร
ล้านนะฮะ7 ล้านนะครับพี่น้องครับ แต่ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะหันหน้ามา
โอ้โหมะม่วงเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้คุณยาดู
อ๋ โอ้มีบ้านนะฮะ
โอ้โหนี่มะม่วงพี่ซื้อมามะม่วงเตี้ยนะเนี่ย
อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหัวหินนะครับพี่น้องครับ เอ้ยอำเภอหัวหิน
ครับผมโอ้กล้วยโตแล้ว
อำเภอหัวหินนะครับ เป็นอะไรอะ หอยทาก
อันนี้ต้นหัวผมนะครับผมหาดูยากมากนะครับ
เราเจอโคทากฮะ โอ้ไม่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
พี่ไม่ได้มาแค่3 เดือนเองดูดิ
ไม่ได้มา3 เดือน
อันนี้เราตัดไม่ไหวเราต้องจ้างคนมาตัดหญ้า
แล้วมี เพื่อนบ้านไหมครับ
อะไรนะฮะ
มีเพื่อนบ้านไหมครับ
มีครับเพื่อนบ้านก็จะเป็นฝรั่ง
ฝรั่งอ๋อ
เป็นฝรั่งหมดเลยนะครับ
ครับผมโอ้โห
ชาวต่างชาติ
มีหญ้าเต็มเลย3 เดือนนะฮะ
หญ้าเต็มเลย
โอ้โห
ผักบุ้งด้วยนะครับ
โอ้บรรยากาศหน้าบ้านนี่แบบ น่านั่งมากเลย
แล้วถอยเข้าลูก
ไปบอกพี่อ๊อฟถอยรถเข้า แล้วกุญแจรถกุญแจบ้านนะครับ
เจอรถอยู่
กุญแจบ้าน
มาหลังมะ
กุญแจบ้าน
โอเค โอเคเปิดไป
แล้วจะพาเข้าไปชมในบ้านนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นคลิปแรกเลยนะฮะของ ติ๊กสะเดิดได้มาถ่ายนะครับช่องติ๊กสะเดิดนะครับพี่น้องครับจะมาถ่าย บ้านพักตากอากาศของคุณพ่อยาวเพชรบ้านแพง นะครับพี่น้องครับไม่ถูกนะฮะกุญแจ
อ้าวกุญแจล่ะมีดอกเดียวเหรอ
ครับพ่อ
กุญแจมีดอกเดียวเหรอ
กูจะได้เข้าบ้านไหมวะเนี่ย โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ เราเข้าบ้านแล้วฮะ นี่นะฮะเราเข้ามาบ้านแล้วนะครับนี่บ้านนะฮะ3
มา
เดือนนะฮะ3 เดือนนะเราจะก็คงต้องกวาดกันระเนระนาดเลยนะฮะ หนึ่งโอ้โห
เปิด
นี่นะ มี1 2 3อันนี้ออกแบบเองไหมครับ
ไม่ฮะเราซื้อเป็น
ซื้อเป็นหลังเลย
อันนี้มาดูห้องนี้ก่อนนะครับคุณติ๊ก
อันนี้เป็นห้อง
ยอดไหม
ห้องใครครับ
ฮะ
อันนี้เป็นห้องใคร
โอ้เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
ไม่อันนี้เป็นห้องของใครครับ
เป็นห้องนอนของลูกสาว
ห้องนอนของลูกสาว
เป็นไง
โอ้โห มูสุดยอดเลยนะครับ
นี่เป็นห้องนอนของให้คุณต้นคุณติ๊กนอนนี่ฮะเห็นไหมฮะ
อันนี้คนติ๊กกับ
สุดยอดไหมใช่
นี่เป็นห้องนอนของคุณติ๊กคุณต้นนะครับโอ้โหเป็นไงครับสุดยอดเลยนะครับ
ไฟตาเดียวด้วย
นี่เป็นห้องใหญ่ห้องผมนอนมาดูติ๊กห้องนี้
ครับ ครับผม
ผมจะนอนห้องนี้นะครับส่วนมาก
นี่เป็นห้องของคุณพ่อยาวกับคุณอ๊อฟนะครับจะนอนห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คุณติ๊กนอนห้องนี้ คุณติ๊กนอนห้องนี้
อันนี้ให้คุณต้นนอนเลยนะครับ
ฮะ
ห้องนี้คุณต้นนอนเลยนะครับ
ห้องนี้เป็นห้
ห้องพระ
องผีครับ
ห้องพี่อันนี้คุณต้นนอนห้องนี้นะครับคุณไปเคลียร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนอนห้องนี้นะครับ
คุณต้น เอาไปขนต้นไม้ออกจากรถก่อนนะลูก
ครับอันนี้ห้องอะไรครับ
ฮะ
อันนี้ห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน
ห้องน้ำ ครับผม
นะครับผมโอ้โห นี่บ้านคุณพ่อยาวนะครับ อันนี้คือออกเปิดประตูออกไปนี่คืออะไรครับ หายังวะเอา โอ้เสียบแม่นๆนะฮู้
นั่นเราเอาไปเอาน้ำมาแช่ลูกไป
โอ้โหตู้เย็นนะฮะ ตู้เย็นนี้ก็ไม่ได้ใช้งานมาประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ
ไปเอาน้ำมาแช่ได้เลยนะครับแล้วข้างล่างจะเป็นห้องครัว
ครับ นี่มาดูครัวกันนะครับโอ้โหครัวครับไฟไม่ติดแล้วเหรอครับ
ดูนะครับ เราจะทำกับข้าวทำอะไรไฟไม่ติดครับ
ทำไมถึงไม่ติดครับ
เราต้องอาศัยเปิดด้านนี้ปึ๊บนี่เป็นไง
โอ้โหสุดยอดนะฮะโอ้โหดีใจไหมครับได้กลับบ้านวันนี้
เรียนเชิญ ต่อไปบอสโจครับผมมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันแล้วก็มา
คุณบอสโจ ครับ
ทำอะไรกินกันที่นี่ได้เลยไปเอาต้นไม้ลงจาก
ฮะ โอ้บ้านหลังใหญ่มากเลยมีโซฟานะครับนั่งรับแขก ด้วยนะครับนี่นะครับพี่น้องครับ โอ้โห นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใคร ไอ้ต้นโอ้น่าเกลียดมากเลยโอ้โหได้ออกคลิปด้วยนะมึง
ไปสู่เขาบอกพ่อมา
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับผมผู้ใดมีโอกาสนะครับผมได้มาทางหัวหินทางประจวบแวะมาเที่ยวหาพ่อยาวได้เลยนะครับโทรมาก่อนนะ
สวัสดีครับพ่อลูก แวะมาครับผมยินดีต้อนรับทีมงาน
อย่าลืมนะครับวันที่17 กรกฎาคมนี้นะครับหนังคายอ้อนะฮะคายอ้ออย่าลืมไปชมกันเยอะๆนะคร
มาหาลูกัไอ้ปวดแขนนะหันมา
บ ครับผม
เจ๊
สำหรับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้กันครับพ้อกันคลิปหน้าว่าพ่อยาวสิพาเฮ็ดอีหยังครับสำหรับที่นี่ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับ
เรา ไม่ทำอะไรครับเพราะว่าเราก็จะเอาต้นไม้ วางไว้นะครับเราจะยังไม่ปลูก
ไปยืนนั่นดิไปยืนนั่นไปยืนนั่นไปยืน
ต้นไม้วางไว้แล้วก็ หลังจากที่เอาต้นไม้วางไว้หน้าฝนครับผมต้นไม้ก็จะไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็เราจะยังไม่ถางหญ้านะครับเราจะจ้างคนมาทำเพราะว่ามันเยอะเรามาพักผ่อนนะครับผม
บ๊ายบายพี่น้องก่อน
บ๊ายบายคร
คัรับสวัสดีครับ
บ